คลิปนี้ไม่ใช่คอนเทนต์แต่เป็นคลิปที่เตือนภัยแบตเตอรี่นะผมจะเตือนภัยไว้เลยเรื่อง battery, นะแบตเตอรี่เนี่ยแบตเตอรี่ที่ประกอบเอาเองแบบนี้นะเนี่ยก็ประกอบถูกต้องตามหลักวิชาการนะก็ใส่ BMS ใส่อะไรด้วยแต่ว่าเป็นแบตมือสองแบตเก่าห้ามเลยนะครับแบตเตอรี่ลิเทียมไอออนที่มัน3.7เนี่ยนะครับแล้วแบตเตอรี่แบบไหนผมไม่ได้บอกว่า อ่าไม่ควรใช้รถไฟฟ้าอะไรพวกนี้นะครับแบตเตอรี่ที่ใช้กับรถไฟฟ้าเนี่ยถ้าประกอบใช้จริงๆนะ่ะแนะนําให้เป็นแบตเตอรี่แบบลิเธียมฟอสเฟตไม่แนะนําให้ใช้แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะครับโดยเฉพาะแบตเตอรี่ของเก่ามือสองนะครับของเก่าที่แกะมาจากอุปกรณ์ไฟฟ้าอะไรอื่นๆอะไรพวกนั้นนะครับที่เป็นแพ็คแล้วมาแกะ ็นของเก่าขายนะครับเราต้องแบบมีเครื่องไม้เครื่องมือเช็คที่มันละเอียดจริงๆนะครับแล้วแบตเตอรี่ที่ว่าในแบบนี้นะครับแบบซองๆบวม,บวมๆติดตุ่ยอย่างนี้เนี่ยอันตรายมากเลยนะครับที่จะเอามาแพ็คใช้ในรถไฟฟ้านะครับก็ฝากเตือนภัยไว้กับทุกคนเลย